สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นทาวน์โฮม 4 ชั้น ขนาด 29 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ สำหรับทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ เป็นทาวน์โฮมที่ติดกับทะเล นี่นะคะ take view ทะเลเต็มๆเลยนะคะ ทะเลที่อยู่ตรงบริเวณด้านข้างของวันเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่นะคะที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าโครงการค่ะ อยู่หน้าส่วนกลางนะคะ ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ของโครงการค่ะสำหรับทาวน์โฮมหลังนี้นะคะไซส์อยู่ที่ 29 ตารางวาค่ะ ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 จอดรถค่ะ และ take view ออกไปนะคะ ก็จะเป็นวิวทะเลตรงนี้เลยค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะก็อยู่ไม่ไกลจากโซนอำเภอเมืองชลบุรีมากนักนะคะ ถัดจากตลาดหนองมนมานิดนึงนะคะ ก็จะเจอกับโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ติดกับถนนสุขุมวิทค่ะ เป็นทาวน์โฮมที่อยู่ในโครงการติดทะเลนะคะ เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่ตรงบริเวณด้านหน้าโครงการเนี่ยเป็นชายหาดอันนี้เลยค่ะ ก็จะมีประตูเล็กๆนะคะที่สามารถเปิดเชื่อมนะคะ เข้าไปสู่บริเวณชั้นล่างของบ้านได้ หรือจะเดินขึ้นไปตรงบริเวณดาดฟ้าก็ได้อยู่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นดาดฟ้าที่อยู่ตรงบริเวณชั้น2ของบ้านหลังนี้ค่ะ นะคะสำหรับมุมนี้ก็จะเป็นบริเวณดาดฟ้าชั้น2ของบ้านนะคะ ที่เรา take view ออกไปก็เป็นวิวทะเลนะคะโหก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ take view ทะเล นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะของโครงการที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาออกกำลังกายนะคะ มานั่งรับลมในช่วงเช้าช่วงเย็นนะคะ มานั่งมองพระอาทิตย์ตกยามเย็นได้ค่ะโหบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้เนี่ยก็ให้ความเป็นส่วนตัวมากๆเลยกับลูกบ้าน เสมือนเป็นชายหาดส่วนตัวยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะเป็นสไตล์ของบ้านเล่นระดับนะคะ มุมนี้ก็คือโถงกลางของบ้านนะคะ เป็น living room ของบ้าน ก็จะเป็นกระจกสไลด์บานใหญ่นะคะ ตรงบริเวณด้านนี้ก็จะมีประตูนะคะที่เปิดเชื่อมออกไปตรงบริเวณดาดฟ้านะคะ ออกไป take view เป็นวิวทะเล แล้วก็มีบันไดที่เชื่อมจากตรงบริเวณดาดฟ้าชั้น 2 นะคะ สามารถเดินนะคะจากตรงบริเวณดาดฟ้าไปสู่พื้นที่ส่วนกลางที่เป็นพื้นที่ตรงบริเวณด้านหน้าหาดของโครงการได้ค่ะ โหบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่มองพระอาทิตย์ตกได้สวยงามมากๆค่ะ มองออกไปนะคะก็จะเทควิวเป็นวิวทะเลเต็มๆเลยค่ะ เป็นลักษณะของบ้านเล่นระดับนะคะ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นครัวฝรั่งนะคะ โซนรับประทานอาหาร เดี๋ยวเราขึ้นไปเยี่ยมชมนะคะ เป็นชั้น 3 ของบ้านกันบ้างนะคะ มองออกไปเนี่ยก็จะเทควิวทะเลเต็มๆเลยนะคะ เป็นกระจกสไลด์บานใหญ่ค่ะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องน้ำจะอยู่ตรงบริเวณมุมด้านนี้ค่ะ มีแบ่งนะคะเป็นโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ ก็จะมีเป็น partition กั้นให้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ อีกห้องหนึ่ง จะเป็นห้องนอนที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย มีระเบียงเล็กๆนะคะสำหรับห้องนี้ จะมีเป็นระเบียงเล็กๆนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณ ด้านหลังของบ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ และสำหรับห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ นี่นะคะก็จะมี partition กั้นเรียบร้อยแล้ว เราขึ้นมาสู่ชั้น 4 ของบ้านนะคะ ชั้น 4 ของบ้าน
สำหรับห้องนี้นะคะ ก็คือ Master Bedroom ของบ้านค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่บริเวณชั้น 4 ของบ้านค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ที่อยู่ใน Master Bedroom เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ และมีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ แบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ บริเวณชั้น 1 ของบ้านค่ะ ด้านขวามือจะเป็นครัวไทยนะคะ ใช้สำหรับประกอบอาหารหนักๆ บริเวณชั้น 1 นะคะ จะมีห้องแม่บ้าน หรือจะทำเป็นห้องเก็บของก็ได้นะคะ และมีพื้นที่สำหรับซักล้าง มีห้องน้ำสำหรับแม่บ้าน และมีประตูน้อยนะคะ ที่สามารถเปิดเชื่อมไปยังตรงบริเวณด้านหน้าบ้านได้ค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ที่เวลาว่ายน้ำเสมือนได้เทควิวทะเลไปด้วยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางตรงบริเวณด้านหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ของโครงการนะคะ เวลาที่ว่ายน้ำเนี่ยก็เสมือนได้เทควิวทะเล เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะพระอาทิตย์เนี่ยใกล้จะลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะโหแบบ ฟินมากๆเลยนะคะ เสมือนเป็นชายหาดส่วนตัวยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วพื้นที่ตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ที่ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาเดินเล่นชิคๆได้นะคะ บรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ private มากๆเลยค่ะ ว้าว นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของชายหาดนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะคะ ของพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ มันก็จะแบบเฉพาะลูกบ้านนะคะ ที่มาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะคะ โห เป็นฟีลลิ่งของทะเลยามเย็นนะคะพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะทาวน์โฮมของเราก็จะเป็นห้องกลางนะคะ อยู่ฝั่งทางด้านนี้เลย สำหรับคุณลูกค้านะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วมีความสนใจในบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะสำหรับรายละเอียดแล้วก็ราคานะคะ วันจะขออนุญาตใส่เอาไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปค่ะ สนใจยังไงก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ